สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมจ่าล้ำลูกชาวนา วันนี้มีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ ไปชมครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าท่านผู้ชมนี้นะครับแบ่งออกเป็นสองฟากนะครับ นี่คือถาดข้าวสารที่เราเก็บ เม็ดพืช เรียบร้อยแล้วนะครับ จะสะอาด ฝั่งนี้คือ เรายังไม่ได้เก็บนะครับท่านผู้ชม วันนี้ นำสาระมาฝากมีสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับ การฝึกสมาธิ การฝึกความอดทน แล้วก็ที่สำคัญ ฝึกสายตาไปในตัวด้วยนะครับ ในการเก็บเศษเม็ดนี่แหละครับเม็ดเล็กๆนะฮะ เม็ดพืชที่ติดมากับข้าวที่เราไปสีจากโรงสีนะครับ เนี่ย นะครับ ฝึกกับข้าวที่สวยมันธรรมดาเกินไปนะครับ ก็เลยเอาปลายข้าว ซึ่งมันมีเม็ดใกล้เคียงกับเม็ดพืชนะครับ มาฝึก เป็นการฝึกความอดทน ฝึกสมาธิแล้วก็ ฝึกสายตาไปในตัวด้วยนะครับ